สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเทปนี้เนี่ยมีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ ข่าวแรกนะครับก็เรียกได้ว่า Tecmo Koei นะครับรุกหนักในตลาด PC แบบไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งทางค่ายก็ได้ปล่อยตัวอย่างล่าสุดของเกมแอคชั่นสุดอลังการจากการ์ตูนยอดฮิตอย่าง One Piece นะฮะในภาคล่าสุดของเกมภาคใหม่ในชื่อว่า Pirate Warrior 3 นะครับ ที่ยังคงจัดเต็มในเนื้อเรื่องการผจญภัยของเหล่าโจรสลัดหมวกฟางและผองเพื่อนนะฮะ และยังมาพร้อมกับตัวละครทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่อีกมากมายนะครับต่อสู้กับกองทัพของศัตรูในสไตล์เกมแบบสามก๊กยอดนิยมนั่นเองนะฮะโดยตัวเกมนั้นจะมีกำหนดในการวางตลาดในช่วงหน้าร้อนปี 2015 นี้ครับผมก็สำหรับสาวกการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับ ข่าวต่อไปนะฮะก็ยังคงอยู่กับเกมการ์ตูนญี่ปุ่นอีกเช่นเคยนะครับกับเกมใหม่ยอดนิยมจากโชเนนจัมป์นะฮะตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันอย่าง Dragon Ball ในชื่อว่า Xenoverse นะครับที่คราวนี้นะครับคุณจะได้ควบคุมตัวละครที่สร้างขึ้นมาเองในการแก้ไขอดีตที่ถูกบุคคลกลุ่มหนึ่งนะฮะขัดขวางและเปลี่ยนแปลงครับซึ่งคุณจะได้ใช้ท่าไม้ตายจากตัวละครดังๆในซีรีส์นี้อย่างมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพลังคลื่นเต่านะครับหรือหมัดแสงอาทิตย์นะฮะตัวเกมนั้นจะวางจำหน่ายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับพร้อมทุกระบบทั้งคอนโซลและ PC ครับก็สำหรับแฟนเกมนี้ก็ไม่ควรพลาดอีกเช่นเคยฮะ ข่าวต่อไปนะฮะข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับเกม Core Fighting นะฮะบนเครื่อง PC นะครับเพราะเมื่อไม่นานมานี้นะครับเว็บไซต์ amazon.com นะฮะก็หลุดราคาหน้าเกมของ Tekken 7 นะฮะบนเครื่อง PC มาด้วยนะครับแต่ก็ถูกถอดออกไปอย่างรวดเร็วนะฮะและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีแฟนๆนะครับไปถามทางคุณฮาราดะนะฮะโปรดิวเซอร์ของเกม Tekken ซึ่งเขาก็ได้ตอบกลับมาว่า ทางเรายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกแพลตฟอร์มเกมอื่นนอกจาก Arcade เลยเพราะณจุดนี้ Arcade เราก็ยังทำไม่เสร็จด้วยซ้ำแต่เรากำลังจะตัดสินใจลงในเวอร์ชัน PC ด้วยสำหรับบางประเทศที่อยากจะเล่นเกมนี้บนเครื่อง PC จริงๆนะ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะเอามาลง PC หรือเปล่านะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับก็น่าจะเป็นข่าวที่ทำให้แฟนๆ Metal Gear นะครับได้ร้องเฮกันอย่างสุดเสียงแน่นอนนะฮะเพราะว่ามีการหลุดวันวางจำหน่ายของภาคล่าสุดในซีรีส์ออกมาในเว็บไซต์ reddit.com นะฮะที่เป็นหน้าข้อมูลสินค้าของร้านขายปลีกแห่งหนึ่งนะครับที่ปรากฏวันวางจำหน่ายของเกม Metal Gear Solid V นะฮะ Phantom Pain ว่าตัวเกมนั้นจะวางจำหน่ายในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2015 ซึ่งบอกได้เลยว่าข้อมูลนี้มีความน่าเชื่อถือมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าร้านค้าปลีกต่างๆนั้นจะรู้วันวางจำหน่ายก่อนสื่ออื่นๆประมาณ 1 หรือ 2 อาทิตย์ สาวกเกมนี้นะครับก็เก็บเงินเตรียมตัวซื้อกันได้เลยฮะ ครับก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ส่งท้ายกันด้วย Merry Christmas และ Happy New Year ทุกๆคนนะฮะ ก็ปีนี้ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ครับก็หมดแล้วนะฮะกับข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS Metal Gear ภาคแรกนั้นวางจำหน่ายในปี 1987 บนเครื่อง MSX 2 คอมพิวเตอร์ และภาคที่ 2 ใน 3 ปีต่อมา ก่อนที่ Metal Gear Solid ภาคแรกบนเครื่อง PlayStation จะวางจำหน่ายในปี 1998 และเป็นเกมที่ถูกยกย่องว่า คือหนึ่งในเกม Stealth Action ที่ดีที่สุดในโลกเกมหนึ่งจนถึงทุกวันนี้ครับ
Keep them distracted as we sneak away. These are just a few examples of the many new things you can do with the cardboard box, but we don't want to ruin all of the surprises just yet, so we'll leave it at that for now. Thank you for watching.